กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องท่านแน่ยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะ โปเกมอนใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับผมก็ ชื่อว่าSupermon Smash นะฮะก็ เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดที่เห็นมานะ ก็ก่อนอื่นจะไปเล่นเกมก็ฝากร้านเติมเกมด้วยนะใครคิดจะเติมเกมถูกสะดวกปลอดภัยรวดเร็วก็ นี่เลยครับผม OverTopup นะตอนนี้นี่พวกคอสเวิลโปรโมทอยู่นะฮะตอนนี้ แล้วก็มีเกมต่างๆอีกเยอะแยะมากมายนะแพ็คนี้ถูกมากแต่ละแพ็คนะฮะก็ไปหาเติมได้ที่เพจของเราเลยนะฮะถังซานตอนนี้ต้องเติมเพชรนะเพื่อที่จะแลกหยกนะฮะมาแลกของรางวัลในกิจกรรมตอนนี้กิจกรรมมาแล้วเนาะ4 วันก็ ไปแลกไปซื้อได้นะฮะก็มีเกมเยอะแยะมากมายว่าจะมีโฟ Valorant Genshin Impact ROV แล้วก็ Ragnarok Generation X แล้วก็เกมใหญ่ๆเยอะแยะมากมายไปติดตามที่เพจได้เลยครับว่าจะแลก ชอบเกมไหนก็เติมเกมนั้นใครมีเงินก็ติดต่อทาง OverTopup นะเติมเกมราคาถูกปลอดภัยสะดวกแน่นอนนะฮะมีแอดมินคอยบริการท่านเนาะ มาดูที่ตัวเกมนะครับมาถึงก็ กดที่เขาตามที่เขาบอกนะตัวเกมสวยมากเลยนะเป็นแบบเหมือน 3D เลยนะ แต่มันเป็นแนวตั้งนะฮะ แต่ก็เล่นได้ภาพสวยนะฮะ แนวตั้งนี่ถ้าเป็นมือถือนี่ก็ สะดวกเหมือนกันนะฮะสวยด้วย ดู gameplay คร่าวๆเลยนะมาถึงก็แจกตัวไฟฟ้าตัวนี้นะฮะผม นะตัวละครเป็นเหมือน 3D นะผม ฉากสีสันน่ารัก ชาวโปเกมอนไม่ควรพลาดเป็นไอดอลเลยนะ ตอนนี้เขา ให้กดตรงนี้ต่อนะกระเป๋านะผม ก็เลือกตรงนี้ เลือกตัวละครที่เป็นเศษออกมานะ ไอ้ยะ อยู่ๆก็แจกเต่าเลยเว้ย เต่าตัวนี้ก็เก่งเนาะ หลายๆภาคนะ นี่เราเป็นแท้งไงเอาไปอยู่แถวหน้านะผม แล้วกด challenge ไปเลยนะผม นี่มีเต่า คอยเป็นแท้ง มีกด skip ข้ามได้ด้วยนะ คูณ2ได้ด้วยเนาะ เป็น idle เลยนะผมเนี่ย อันนี้เขาให้อัปเกรดเต่านะผม นี่พอ level up แล้วพลังเพิ่มขึ้นเยอะแล้ว skill ก็โผล่ขึ้นมาด้วยนะ confirm ใช่ไหม ที่พลังขึ้นเยอะมากเลยแล้วก็ใส่อาวุธได้ด้วย นี่เป็นเหมือน rune นะครับผม เป็นคอนะฮะ นี่ ตัวละครสวยงามบองเบลเชีย เจอตัวนี้ลองคาราโอเกะใส่นะ ทำดีอยู่นะ ตอนนี้ยังกดคูณ2ไม่ได้ต้องเลเวล5ก่อน Skip ข้ามเหรอ โอ้โห skip ข้ามต้องเลเวล50นะฮะ ปาจิโถ เยอะมากนะฮะ เห็นไหม เล่นง่ายครับทุกอย่างอยู่ในกระเป๋านะฮะ นี่ แจกตัวนี้มาอีกแล้วนะฮะธาตุดิน จิงจอก เฮ้ย3ดาวเลยเหรอ combat นะฮะ set form นะตรงนี้ auto ได้นี่นะ มันจะจัดตำแหน่งที่ดีที่สุดของมันเองนะฮะ ตรงนี้อย่าลืมรับนะหีบสมบัตินะ เกมก็ยังสอนไปต่อนะฮะ นี่เจอตั๊กแตนนะผมตอนนี้ ฟูอุ๊ยตั๊กแตนของดี จิงจอกนี่ก็อุ้ยจิงจอกแจกมายิงแรงแต่ว่า เป้าเดี่ยวนะฮะ ก็แพ้ชนะธาตุตามนั้นแหละ ว่าโปเกมอนมันแพ้ชนะธาตุกันหลายธาตุมากต้องจำให้ดีนะเนาะ ธาตุแมลงธาตุพิษธาตุอะไรโอ้เยอะแยะไปหมดนะฮะ ไปเยี่ยงเนี่ย ช็อตหมู่ เตะเราตายครับผม มันคงให้เราตายแล้วก็ไปอัพใหม่ หรือเปล่า อันนี้ไฟหรือเปล่าวะไฟหรือดินน่าจะเป็นไฟนะฮะตะกี้เราน่าจะได้จิ้งจอกไฟ ดู เต่าเราแม่ง ถึกมากนะฮะโดนทั้งพิษโดนทั้งเกาะแตก ผ่านได้เว้ยนะฮะ โอ้โหต่อไปเจอบอสนะฮะ อัพก่อนดีไหมเนี่ยมันไม่ได้สอนแล้วอะ อัพตรงไหนวะลืมแล้ว อ๋อมันยังสอนอยู่ นี่รับของ ควิก โอ้โหแป๊บเดียวเลเวล10เลยนะฮะ ยังไม่ได้อัพเลยอะ ถ้าอัพปุ๊บน่าจะผ่านนี่เลเวล3เลเวล1หรือ1อยู่เลย บอสเลเวล5แล้วอะ นี่น้ำเจอน้ำเป็นไง ช็อตเข้าไปอีกนะฮะ ก็ไม่ยากนะนึกว่าจะไม่ผ่าน เฮ้ยมันหมู่นี่ว่าไม่ใช่เป้าเดียว เห็นแล้วได้การ์ดสีทองทองมาครับเกมก็ยังแนะนำอยู่นะฮะเชงอีลิท เฮ้ยมันไม่ให้พักเลยว่ะ แต่โอเคนะเกมทำดีมากน่ารักแล้วนะฮะ ใครชอบแนวตั้งนี่ผมแนะนำเลยสำหรับโปเกมอนนะ ทำดีอยู่นะฮะตัวละครสวยงาม เอฟเฟกต์ skill โอเคมากนะฮะ ไปยังไง แรง เหมือนจิ้งจอกจะตีแถวหลังด้วยซ้ำไป นี่มันสอนอยู่นะฮะเมื่อไหร่จะให้เปิดกระชา ไปเลยครับไปเลยครับ advent ตรงนี้ Training Ground นะฮะ ใช่เปล่าโอ้ยมีโหมดเยอะมากนะผมมีหอคอยด้วย PVP อะไรไม่รู้สิ มิโดมารีนา อันนี้แจกฟรีอะไรนอกนะฮะ อ๋อนี่รับของ ยังอีกครับยังสอนต่ออีกนะครับผมยังไม่จบเนี่ย ยังไม่ได้อัพเลย อันนี้บอสด่านเป็นงูโอ้ย40อันนี้เป็นพวกปีศาจนะฮะที่เป็นหัวกะโหลก สายปีศาจ อ๋อแท้งมีความสำคัญนะมันจะตีแท้งแถวหน้าตลอดเลยนะเห็นไหม แท้งถ้าต้องอัพดีๆเลยยืนรับ damage เยอะๆเลยนะผมเนาะ มีกดคูณ2ได้ละ จะเร็วขึ้นแล้วตอนนี้ แท้งนี่รับหลายดอกเหมือนกันดูดิ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ต้องอัพเยอะๆหน่อย โอ้โห สุดจัดนะครับผม เลิกยัง เคลม ไม่มีกระชาฟรีเหรอเนี่ย นู้นต้องไปจบด่านนู้นถึงจะมีกระชาฟรีเนี่ยไป คลิปอาจจะยาวเอาให้จบนะ พอเราคูณ2ได้แล้วนะครับผมเนาะ ค่อนข้างเป็นเกมที่น่าเล่นเลยแหละนะฮะทำไมไม่เป็นแนวนอนวะ ไอ้พวกแนวตั้งชอบทำเกมมาดีแล้วก็ชอบเป็นแนวตั้งนะ ไม่มี iOS นะฮะมีแต่ Android นะฮะ เยี่ยงเข้าไป เป็นไฟล์ APK นะ เฮ้ยทำไมมันไม่วิ่งไปถึงด่าน10สักทีวะ อ๋อมันเป็นด่าน Elite นะฮะ ใช่ป่ะไม่ใช่ เนี่ย มันไม่ไปสักทีวะ โอ้หมาเจอหมานะผม เจอสอยแถวหลังนะฮะ ถ้ามีตัวแถวหลังมันตีหมู่ ศัตรูเริ่มแรงแล้ว ชักไม่ไหวแล้วเรา เอาละฮะเดี๋ยวเลเวล3กับเลเวล6ชนะเฉย ไม่มี3ดาวอะไรอย่างงี้นะไม่มี ดูนี่ก่อนอ๋อนี่ไง อัพตรงนี้ ตัวนี้เก่งต้องอัพเยอะๆหน่อยนะ ดูยังไงว่าเลเวล6ขึ้นตรงไหน เฮ้ยเลเวลมันขึ้นตรงไหนมองไม่เห็นเนี่ย พอ6เห็นแล้วตรงนี้นะฮะพอ ใส่วุธไป อัพให้เต็มก็ได้เอา เลเวล10ตรงนี้ด้วย10จะเปิด skill ใหม่นะฮะ อัพให้ครบทุกตัวเลยนะ เฮ้ย อัพได้จน20เลยอ่ะ <laughs> โอเค แค่นี้ผ่านหมดแน่นะฮะ ตรงไหนละเว้ยเปิดกระชายังไม่เปิดหรือเปล่านะฮะยังล็อกอยู่เลยนะฮะ น่าจะยังล็อกอยู่นะครับผมเปิดกระชาฟรีนะครับผม ก็เพื่อนๆคนไหนสนใจแล้วก็เล่นยาวๆเลยก็เปิดกระชาทำนู่นทำนี่เอาเลยนะครับผมเนาะ นี่อันนี้อย่าลืมรับด้วย มีหลายโหมดนะฮะ โหมดจัดทีม auto อะไรวะเนี่ยมีโอ้เยอะแยะไปหมดนะฮะ เติมตังแจกของขวัญก็มี ลองจิ้มดูนะฮะมี auto ตรงนี้มีเซตมี quick มีเยอะแยะมากมายหลายหลายโหมดมากนะฮะใครที่สนใจก็ จัดไปเลยนะผมนี่เราเจอบอสแล้วนะฮะ อัพก่อนเจอบอสพอดีนะผม บอสเป็นรูปดาวเนี่ยก็แนวตั้งแต่เป็นแนวตั้งที่น่าสนใจมากนะฮะ ใครชอบก็จัดไปอย่าให้เสียนะฮะ เล่นจอใหญ่ๆในคอมนี้สนุกมาก โปรแกรมจะร้องกัน Nox Player นะฮะประมาณนั้น โอ้โหโคตรแรง เริ่มแรงแล้วอนาคตน่าจะแรงรุนแรงกว่านี้นะฮะสาวกโปเกมอนไม่ควรพลาดเจอกันใหม่สวัสดีครับผมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะ ฝากร้าน OverTopup ของเราด้วยนะใครคิดจะเติมเกมก็คิดถึง OverTopup นะฮะเจอกันใหม่สวัสดีครับผม